Gen C Reporter วันนี้ไปที่บ้านเสมาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งได้รวบรวมใบเสมาแล้วก็จัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชน ให้ลูกหลานและก็ผู้ที่สนใจนั้นได้ศึกษา ติดตามกับนักข่าวพลเมืองนิสิตสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ปัจจุบันคนที่มาเที่ยวบ้านเสมาสิรู้จักเพียงแต่พระธาตุยาคู แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญกับหมู่บ้านแห่งนี้ นั่นคือใบเสมา จนได้นำมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านจนฮอดปัจจุบัน นั่นคือบ้านเสมา ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ชาวบ้านพบเจอใบเสมาในที่นาของตนเอง ซึ่งเป็นรูปเจ้าเมืองฟ้าแดดสงยาง จึงได้นำมาไว้ที่วัดให้คนในชุมชนกราบไหว้บูชา เพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน
ใบเสมานี่จริงๆแล้ว ทาง คณะวิจัยคณะ มหาลัยหลายๆมหาลัยนะครับกับชุมชน เฮาก็บอกว่ามันบ่มีแหล่งไหมครับคือชาวบ้านที่อาศัยอยู่นี่ตั้งแต่สมัยโบราณเขาเจ้าก็ว่ามันมีมาแต่เก่า นะครับ มีมาแต่เก่าแต่แก่เพียงแต่ว่ามันอยู่แบบกระจัดกระจาย โบราณสถาน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเช่นตามเจดีย์เก่าๆหรือ บริเวณพระธาตุยาคูนะครับ
ชาวบ้านในอดีตค้นพบใบเสมาที่อยู่กระจัดกระจายในพื้นที่บริเวณบ้านเสมา ส่วนใหญ่ที่พบสิเป็นวัด ตามเจดีย์ หรืออาจสิพบตามท้องนา ทางพระเจ้าอาวาสกับคนในชุมชนเห็นว่าเป็นของสำคัญ จึงนำมารวบรวมที่วัดเสมาราม
ตอนแม่รู้ความว่าเป็นน่ะก็รู้เลยค่ะลูก เกิดมาแม่รู้ก็ว่ามีใบเสมาอยู่ในวัดเลยลูกได้จำความได้แม่ก็67 ปีแล้วก็สิประมาณนั้นน่ะลูก ก็เห็นมาลูกอยู่ในวัดบ้านเฮาเด้อจ้ะเว้นแต่สีนิดๆน้อยๆเขาเจ้าเก็บมาจากทุ่งนาลูกก็ก้อนมันก็บ่งามดอกก้อนน้อยๆก้อนนั้นเขาเจ้าเก็บมาไว้ที่อยู่ในวัดน่ะลูกประวัติมาก็สิอาจสิพอสมควรอยู่ในใบเสมาลูก ว่ารูปพระพุทธเจ้ารูปหยังอาจสิแม่นเพราะว่ามันโดนหลายปีมาแล้วมันก็รูปมันก็บ่ชัด มันก็ว่าสิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเก่าของโบราณเก็บไว้ลูกถือว่าภูมิใจดีใจลูกจะได้รู้ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ของที่อยู่สักการะบูชา ลูกเพิ่นเว้ามาก็ว่าดีลูกไปของไอ้ใบเสมามันรุ่นเก่ารุ่นแต่หลายปีมา อาจจะเป็นศักดิ์สิทธิ์ลูกให้เก็บไว้ให้คนบูชา
นอกจากชาวบ้านสิสืบสานและอนุรักษ์ใบเสมาแล้ว ชาวบ้านยังคงส่งต่อเรื่องราวการมีอยู่ของใบเสมาให้กับลูกหลานและนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านแห่งนี้อีกด้วย